สวัสดีครับ วันนี้มีความอยากกินมะพร้าว มะพร้าว อันนี้มะพร้าวน้ำหวานน้ำหอม เอามาจากบ้านแพ้วนะครับ เกือบๆ 100 ต้น แต่มีอยู่ต้นหนึ่งครับ สีเหลือง อันนี้สีเขียวคือปกติ แต่มีต้นเดียวครับที่เป็นสีเหลือง เดี๋ยวเราจะลองมากินน้ำสีเหลืองกันนะครับ นี่ ดูนะครับว่าเป็นยังไง มีความอยากกิน โอ้โห เนื้อกำลังพอดีเลยครับ นี่ครับ เนื้อกำลังพอดีกินเลย หอมมาก อันนี้ยังไม่แก่ ถ้าไม่แก่มันจะหวาน แต่ถ้าอ่อน อ่อนมากๆ เลย มันก็จะไม่ค่อยหวาน มันก็จะจืดๆ นิด แต่ถ้าเกิดว่าแก่ มันจะอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ